รถครอสโอเวอร์ เท่ทันสมัยออปชั่นจัดเต็มกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเจ้าคันนี้มันมีดีอย่างไร ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัว ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ภายในห้องโดยสารสีทูโทนดำแดง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีแดง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำแบบอัตโนมัติ หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ออกรถวันนี้แค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น มีรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีรถให้ลูกค้าใช้ระหว่างซ่อม สนใจ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม